สวัสดีครับทุกคนพบกับผมในช่อง Beble กันอย่างเช่นเคยนะฮะ และวันนี้อยู่ในเกม ออก ออก ARK ARK ออก ARK Survival Evolved นะฮะ แล้ววันนี้เราจะทำอะไรกันดีครับผม โอเคครับทุกคนเราไปฟาร์มเบอร์รี่สีดำกันดีกว่า ลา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  ฟาร์มเบอร์รี่ครับฟาร์มเบอร์รี่ ฟาร์มไปครับฟาร์มไป ตอนนี้เราได้เบอร์รี่มาโอ้โหเบอร์รี่ดำสี่พันทุกคน เคลียร์แถวบ้านทุกคน ล้างล้างป่า ทั้งหมดแถว ตรง ยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ประเทศไทย
ฮะ
พอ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  ย้อนวันวานครับทุกคน เอาล่ะครับเรามา craft narcotic กันดีกว่า บอกเลยครับจุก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 โอ้โหทุกคนดูโอ้ โอ้ โอ้ จุกจุกครับจุกจุกครับแบบจุกจุก แล้วบ้านผมก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างวันนี้ทำอะไรดีทุกคน ยังไม่มี plan จะทำอะไรเลย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ไปกันดีกว่า reload กระสุนปืนเตรียมพร้อม narcotic เตรียมพร้อมแล้วก็ ก็อะไรวะ ช่างมันเถอะไปกันเลย จะไปที่ วันนี้จะไป เมืองน้ำแข็งนะทุกคน <laughs> ผมจะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย ผมจะไปจับหมาป่าเดียวดายนะฮะ นี่ทุกคน ไดวูฟนะครับ หมาป่า ที่ไม่เดียวดายเป็นหมาหมู่ แล้วก็มียูไทแรนัส ยูไทแรนัส เหมือนว่าเราจะหนาวนะครับ ไปข้างบนกันเถอะ ไหนดูซิ airdrop มีอะไรบ้าง อู้มี narcotic แบบไม่ต้อง craft พี่ชอบจริงๆ แล้วก็มี rhino โอ้ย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  โดน skill โดน skill อะไรนะ skill ที่ทำให้หนีอะทุกคนของไอตัว ยูทาเรนัสหรือเปล่าใช่ไหมผมจำไม่ผิด นี่ทุกคนเจอเพนกวินด้วย เขาว่าวิธีฟาร์มพอลิเมอร์ใช่ไหมทุกคนต้องใช้ ปาก ปาก นี่ wooden ครับ ครับเลยหนึ่งอัน ฟาร์มน้ำมันนะฮะ นี่มันแหล่งฟาร์มน้ำมันชั้นเลิศทุกคน แล้วก็มีแหล่งฟาร์มน้ำมันอีกที่หนึ่งทุกคนในใต้น้ำ ไว้ผมจะพาไปครั้งหน้านะฮะ นี่คนวิธีฟาร์มโพลิเมอร์นะฮะ ก็ใช้ wooden club แทนช่องนี้ แล้วก็ฟาดไป โทษนะเพื่อน อุ๊ยอุ๊ยไม่หลับสักทีขอโทษนะเพื่อน ฉันจะสาธิตเนี่ย ฉันไม่ได้ทำร้ายแก ฉันไม่ได้ทำร้ายแก นี่คนจะได้ออร์แกนิกโพลิเมอร์ นี่คนเวลาใช้ดาบใช่ไหมก็ได้ นี่สามสิบหกเอง พอใช้ wooden ครับ นี่ได้เยอะมาก ได้เป็นร้อยนะทุกคน ฟาร์มโพลิเมอร์ขอโทษเพื่อน ขอโทษเพื่อน ขอโทษเพื่อน เฮ้ยนี่อะไรขี้เพนกวินเออไม่ใช่ขี้เพนกวินขี้เราทุกคน โอ้ย junior เพนกวิน ต้องปล่อยให้มันเติบโตนะทุกคน จะไปทำร้ายเจ้าเด็กน้อย ฉันมาแค่ฟาร์มน้ำมันกับโพลิเมอร์เฉยเพื่อน ฉันก็ไปแล้ว ครั้งนี้แหละผมจะสู้กับทีเร็กทุกคน นี่แน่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 นี่นี่แน่ดูว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่า เราจะสู้ไหวไหม คำรามมาแล้วฮะคำรามมาแล้วคำรามมาแล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ตายแล้วครับจะตายแล้ว เอ้าทีเล็กก็แค่น้ำจิ้มนี่หว่าทุกคน ปะโถเอ้ยฉันกลัวตั้งนาน ทีเล็กก็แค่ขนมขบเคี้ยว มีหมาป่าให้ฉันจับหรือเปล่า เขาจะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย มีเลเวลเยอะๆทุกคน หมาป่าเวลเยอะๆเอ้ย เราเราเจอหมูป่า dire wolf ทำไมแก๊ง dire wolf พวกนี้มันเวลน้อยจังเลย หมูแล้วก็มีน้ำมันแล้วก็คริสตัลนะฮะ แถวนี้ แล้วก็มีเจ้าเสือ saber-tooth เสือคิ้วดาบ dire wolf พวกนี้เวลน้อยจัง เฮ้ย นัวกันมากครับแถวนั้น ซึ่ง เราจะมาเอา airdrop สีม่วง ด้วยการคุกวงใน ห้าสี่สามสองไป แนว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 คุกคุกคุก มาดิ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 นัวนัวโคตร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 แล้วผมกลัว ผมโดน เอ้ยอย่าอย่าตกอย่าอย่าเพื่อนอย่าอย่าตกน้ำ บินไปไหนเอ้ยเดินไปไหน เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อ ฉลามฉลามจะมาบจะเข้าจะไปดู เพื่อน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  ฉลามจะง่าพี่น้องฉลามฉลามฉลามง่าพี่ฉลามพี่ขึ้นพี่ขึ้นไม่ได้พี่ขึ้นไม่ได้ อ้าวนกหาย ฮู้ ผมไม่ชอบใต้น้ำทุกคนแบบน่ากลัวจัดเราอยู่ใต้น้ำ พอลิเมอร์แบบที่เรา craft และนี่คือพอลิเมอร์ที่เราได้จากธรรมชาติ ซึ่งธรรมชาติจะมีวันหมดอายุนะคน มีตัวให้จับไหมเนี่ย แถวนี้น้ำมันเพียบเลยทุกคน เฮ้ย airdrop airdrop สีทอง แถวนี้มีอะไรไหม ฉันยังไม่จับหมาป่าเลย เอา เอา เจอแล้วครับหมาป่า เปรี้ยวน้อยมาก ใครคือจ่าฝูง ตัวนี้น่าจะเป็นจ่าฝูงของคนสิบเก้า ถึงเวลาตัวตัวกับพี่แล้วน้อง มา มามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อ๋อลิงเราตีหรือเปล่า คอยจะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย ไปดูบนยอดนั้นดีกว่าทุกคน ไหนผมไม่เคยดูแท่นนี้เลยแท่นนี้เอาไว้ทำอะไร อ๋อมันเอาไว้แบบ generate mega คุสทักทักคือเอาไว้สร้างอ๋อ ก็คือเอาไว้ ตีบอสทุกคน สปอยบอส สปอนบอบเออฮะสปอนบ๊อบ สปอนบอส หมาป่าไดบูฟ อยู่ไหนหอนหอนมาหอนมา เนี่ยแหละหมาป่า หมาป่าเดียวดาย เดียวดาย มาเพื่อน มาเพื่อน เวลหนึ่ง นี่เวลอะไรเวลเก้า สีเบอร์รี่ เวลเจ็ดโอ้โห โอ้โหเครียดกูเลยเครียด โอเคทุกคนมันตื่นแล้วฮะ แล้วก็สวย เพื่อนเรียบร้อย นี่ทุกคนมาขี่ได้เลย เจ๋วไม่ต้องคาบอ่าน แล้วสีสวยซะด้วยแล้วขาสั้นจังเพื่อน ก็จะแปลงร่างเป็นแบบป้าเดียวได้
Stop it. Get some help.
ขีบไปเลยแล้วกัน ลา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  เรามาหาเดอะแก๊งมันต่อทุกคน หมูป่า เราจับสักกี่ตัวดีเนี่ย เอาสักสิบตัวเนาะ เออแก๊งหมาป่า นี่ไงเจออีก อุ้ยเยอะเนี่ย อุ้ยฝั่งนู้นก็มี เอาละฮะถึงเวลาไป จับหมาป่าหมาบ้า บัวบ้าบ้า หอนมาไอ้น้อง หอนแล้วครับหอนหอนพี่ก็ซวกเลยหนึ่งตัว สองตัวสามตัว อย่าเพื่อนอย่าอย่า อย่าอย่ายิงเพื่อนอย่ายิงอย่ายิง ใจเย็นลูกพ่อ ยังไม่ถึงเวลาลูก โอเค อยู่นี่ก่อนนะเพื่อน เวลสิบสอง แก๊งนี้เวลสิบสองเลยเหรอ เวลสี่ เวลสิบสอง เวลสี่โอ้โห ตัวนี้สวยอยู่นะ เอาสีที่มันไม่เหมือนกัน เวลสี่ สอง นี่แล้วกันทุกคนสีสวยดี ใช้ได้ แล้วอีกตัวหนึ่งก็ โอเคทุกคน จับแม่งหมดเนี่ยแหละ ผู้ชายก็เอาไป เรามีสี่ตัวแล้วทุกคน ผมต้องจำว่าจำไว้ว่ามันอยู่ตรงไหน สี่สิบยี่ห้าสี่สิบยี่ห้าสี่สิบยี่ห้า เฮ้ยมีสีส้มอีกตัวหนึ่ง เป็นเท่าไหร่ดิดูดิ นี่ของจริงทุกคนหมาป่าเดียวดาย อ้าวไม่ใช่เดียวดายนี่หว่าอยู่สองคน สีม่วง สีส้ม อย่าอย่าเพื่อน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 อย่าตีเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน ไม่เอาไม่เอาสิ ไม่เอาไม่เอาไม่ดี ตายหนึ่ง ไปเลยมึงอะ ไม่ฟังกูเลย โหนี่สีสวยด้วย สีสวยแต่เวลน้อยก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยทุกคนสไปโนแบดแอดหมื่นสาม เฮ้ยอย่าบอกตัวนี้ก็ใช่ ร้อยสอง วิฉันอยากได้พวกแกทั้งคู่เลยอะเพื่อน ได้เวลา จับแหลกสไปโน โอเคครับผม อย่าบอกว่าตัวนี้ก็ badass ไม่ใช่ เฮ้ยสีนั้นสวยมากเลยคนสีเหลืองอะ สองหมื่นสี่ อันเวลสี่สิบเก้า เพิ่ม stamina ดีกว่า เอาไงดีทุกคนลงไปต่ำกว่านี้ไหม เอาสักตรงนี้เนาะ มาดิ ต้องโดนแล้วแหละ ต้องโดน เออ โอ้ดอกก็หมื่นห้าจริงด้วยทุกคน อุ้ยแล้วค่าสลบมัน พระเจ้า พระเจ้า ค่าสลบลด เร็วมาก มันเดินขึ้น โอเคทุกคนผมต้องใช้สี โอ้ยสีแดงสีเหลืองแล้วกัน ยิงไป อุ้ยพอดีเลยครับสีเหลือง อุ้ยค่าสลบมันเร็วลงเร็วเกิน ผมต้องลงไปทิ่มมันทุกคน อุ้ย อย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งพึ่งพึ่งอย่าพึ่ง ช่องเก็บของมึงมีไหนช่องเก็บของมึงมีไหน มีไหนมีไหน กิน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 ก่อนกินก่อนกินก่อนกินก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งตื่นอย่าพึ่งตื่น กินเข้าไปกินเข้าไป โหทุกคนเกิน ค่าสลบลงไวเกิน โอเคครับ Mission complete อุ๊ยแล้วผมอยู่หลังมัน โอเคเพื่อน แล้วฉันลงไง นกเราไปไหน เออ Bad ass Spino ตามพี่มาน้อง คุยตาสีแดงด้วย เปิดเลย ไหนเพื่อนเพื่อนมาฟาร์มดิเพื่อน เพื่อนเพื่อนมันตีตีเราเพื่อน มันตีเราเพื่อน นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอ้าไม่กินศพเหรอ อืมต้องสั่งให้กินทุกคนผมจะลอง ใช้หอกนะทุกคน ตัวตัวกับมัน มาดิ ใต้น้ำนี่แหละมา มามาดิโอ้ยกัดกัดกัด กัด กัดผม ชุดแตกเลย หืมโห โคตรแรงทุกคน ไอ้เหี้ยนี่ ปิรันย่าเด็กเวน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตื่นอย่าเพิ่งตื่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค เฮ้ยอย่าเพิ่งตื่นอย่าเพิ่งตื่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง บอกว่าอย่าพึ่งบอกว่าอย่าพึ่งบอกว่าอย่าพึ่ง ชิบหายนะคุณ narcotic เรา narcotic เราหมดนะฮะ แทงเดียว เอา narcotic เราไปเฮ้ยลิงเวนนี่ อยู่เฉยเลย เออโอเคมึงตายไปไป อืม
Hello, motherfucker.
ผมเนี่ยจะตาย narcotic เราร้อยหนึ่งทุกคน โอ้ย โอ้ย narcotic ร้อยหนึ่ง กูเครียด โหโดนเสือตีชุดพังหมดโอเคตัวเดียวก็พอละ ไป อย่าอย่าคำรามเพื่อน เออกินไปซะกินไป มันกัดเฉยๆไม่กินว่ะทุกคน กินไปกินไปเพื่อน ตามเวลไป ขาน้องจะวัดไหม จะวัดไหมเพื่อน อยากวัดกับสไปโนพี่ไหมน้อง เออ เออตายไปซะมึง ตายไปซะ ไอเสือนั้นตีเราสองสามทีจะตายทุกคน แม่งอย่างโหดอะเซเบอร์ทูธอะ ขี่ได้แล้วมั้ง โอเค ไปกันเถอะ โอ้โหว่ายน้ำช้ามากเลยทุกคน ปิรันย่าโอ้โหปิรันย่าปิรันย่ากูจะตายกูจะตาย กูจะตายกูตายแน่ หมาป่ากูโดนปิรันย่าฆ่าตายเฮ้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 ยตายจริงตายจริง มึงกากจังวะฮะ ฮะ มึงกากจังวะอืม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 ไอ้เชี่ยนี่ปิรันย่าเวลหกแปดเองเวลแค่นี้เองมึงโดนปิรันย่าฆ่าตายไอ้เชี่ยอืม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  โอ้ยทุกคนหมาป่าโคตรกากเลย นี่ทุกคน ทำทุกอย่างที่นกได้นะฮะ เจ๋งจัดสไปโน กางเกงเก็บไว้ พี่ไม่ใส่ หำพี่ใหญ่ ไปกันเถอะเพื่อน งำงำงำ งำ มาดิมาดิโคตรโหดโคตรอันตราย โคตรโหดโคตรอันตรายโอ้ตีแรงมากฮะ กัดทุกอย่างที่ขวางหน้า ตอนนี้ผมไม่กลัวใครอีกต่อไป แล้วเจอหมาป่าวะทุกคน ไหนดูซิ หมาป่าไดวูฟของจริงอันเนี้ยสีขาวสวยงามนี่ แทงยับมาดิ หอนหอน หอนหอนอะไรนักหนาหอนอยู่นั่นแหละ หมูป่า ด้วยสิบสี่แมงป่องตายไปซะไอ้เหี้ย เว้ยหกสิบทุกคน ในที่สุด อุ้ยสีสวยมาก หมาป่าไดวูฟ ลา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  อุ้ยแหลกแหลกอุ้ยไข่อะไรเนี่ย ไข่นก อาร์เจนทวิต แล้วมันมีไหน มันจ้องจะเล่นคุณอยู่ โอ้ยทุกคน หิมะตก ตื่นมาสาม โอเคทุกคนถึงเวลาสังหาร เต็มที่เพื่อนบุฟเฟ่โต๊ะจีน บุฟเฟ่ นี่ด้วยนี่ด้วย นี่ด้วยถึกจัดถึกจัง สวยหมด พี่แกสวยหมด รับจบรับจบ เก็บซาก เก็บซากใช่เพื่อนเก็บซากซะ ไปกันเถอะเพื่อนฉันหนาว โอ้โห โอ้โหเฮ้ย มันลุมกันอย่างนี้เลยเหรอ หืมหืมหืม บังอาจ บังอาจมาก นี่คือแก๊งหมาป่าไดบูฟของเรา กี่ตัววะเนี่ย หกตัวทุกคน ผมว่าสิบตัวคงจะยากว่ะ ผมชอบตัวนี้มากเลยสีขาว ผมจะคราฟอันนี้อ่ะ ใช้ซีเมนต์คริสตัลอิเล็กทรอนิกส์ พวกแกนี่ก่อนนะเพื่อนฉันไปเอาของก่อนดีกว่า โอเคทุกคนถึงบ้านเราสักทีนะฮะ อยู่แล้วนี่ไงทุกคนก็คราฟได้นะครับ พอลิเมอร์ออร์แกนิก ผมก็ใช้ไว้ช่อง ปืนไว้ช่องนี้ กินข้าวกินข้าว ผมไม่ได้เผาเนื้อมานานมากแล้วเนี่ย เก็บ เนี่ยทุกคนเราก็จะมีรีโมทกดปุ๊บแล้วก็วาร์ปไป ที่ที่เราเคยตั้งเราตั้งตรงนี้เหรอ ทุกคนก็จะวาร์ปนะฮะทดสอบ ไป ไม่ทุกคนง่ายมาก แค่กดจากรีโมทเก็บ ไปเมืองน้ำแข็งกันเถอะ อันนี้ห้าสิบยี่สิบห้า เฮ้ย ไททันเกิด มันเกิดอะไรตรงนี้เพื่อน อุ้ยคน airdrop ทิ้งทิ้งอุ้ยน้ำยา อี พี คนของดีนะเนี่ย หรือว่าสี่สิบวะ อ๋อนี่ไง โอ้ผมก็ลืม ถึงเวลากลับบ้านแล้วเพื่อน เอากดผิดอัน Home Sweet Home ฟึบ เจ๋ง หายไปในพริบตา แล้วเราก็กลับบ้านกันเลยทุกคน ไม่ต้องเสียเวลานะฮะ โอ้โห วันนี้สัตว์เต็มบ้านเลยครับผม โอเคครับทุกคน อี พี นี้เราก็ได้น้องสไปโน Badass Spino นะทุกคน หนึ่งตัว เอ้ย เห็นแวบๆ สีสวยดี โอ้โห เวลร้อยเก้าเก้า ผมจะพลาดเลย สีแดง สีแดงจับเลย จับง่ายๆ ด้วยการเทมพัสพาสซีฟ เฮ้ย โห สีแดงมันสวยจริงเลยทุกคน แล้วก็อยู่กับหัวหน้าแก๊งไดวูฟ ซึ่ง อี พี นี้เราได้ไดวูฟมา มีไดวูฟหกตัวไม่ใช่เหรอ ห้าตัว อ๋อ ตายตัวตัวหนึ่ง หมาป่าเดียวดายที่ไม่เดียวดายอีกต่อไป ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Beble ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ตอนนี้ลาด้วยน้องหมา หน้าบื้อ เจอกันครับทุกคน วู้ฮู้